สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยการที่ผมมายืนกับ sculpture รูปสิงโตนี้ นะฮะก็เพื่อสะท้อน บอกไปยัง องค์กรต่างๆหน่วยงานต่างๆของรัฐ นะฮะ ไปยังประชาชน องค์กรต่างๆของรัฐตั้งแต่กองทัพไทย ข้าราชการ และองค์กรต่างๆใหญ่ๆทั้งหลายนั่นแหละครับ แจ้งให้ทราบว่า ประเทศเราก็เหมือนสิงโตนั่นแหละครับเป็นสิงโตที่ติดบ่วงนะตอนนี้เราติดบ่วงอยู่ ตกชั้นตกอันดับประเทศอยู่เรื่อยๆนะยศเสื่อมมาเรื่อยๆก็ไม่ต่างกับ เป็นราชสีห์ที่ติดบ่วง นะประชาชนก็เหมือนกัน มีอำนาจใหญ่โตเป็นเจ้าของอำนาจธิปไตยแต่ว่า แก้ปัญหาตัวเองไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยแต่ทั้งมีอำนาจสูงสุดของประเทศนะอำนาจธิปไตย แต่ใช้สั่งใช้ทำอะไรไม่ได้เลยได้แต่ไปยกให้โจรสูตรโจรสูตรมันก็เล่นกันเละ อย่างที่เราเห็นเป็นข่าวทุกวี่ทุกวันใน รัฐสภา หรือนอกรัฐสภาเหมือนกัน คือเละกันหมดอ่ะมันหมดสภาพอ่ะ ก็เท่ากับว่าเราติดกับดักของตัวเองอ่ะติดกับดักของประเทศติดกับดักที่ติดนั้นก็คือราชสีห์ติดบ่วงนั่นเองส่วนผม นะเป็นคนแรงงานคนเดียวเป็นไทยเงียบไม่เคยไปร่วมชุมนุมศีรษะกับกลุ่มใดๆทั้งสิ้นทำงานคนเดียว นะ ก็เป็นเสมือนหนู ที่จะมากัดบ่วง ที่ราชสีห์ติดอยู่เนี่ย ทั้งประเทศติดทั้งประชาชนติดติดกันหมดทั้งประเทศเลยหาทางออกไม่ได้ผมทำหน้าที่เป็นหนูมากัดบ่วงให้มันขาด แล้วก็วิ่งนำ จุดๆๆพาไปสู่ทุ่งใหญ่ ที่อุดมสมบูรณ์และราชสีห์ก็จะเจอทุ่งโอ้โหใหญ่เลย อุดมสมบูรณ์อาหารเต็มที่เลยนะ อย่างนั้นนะเปรียบเทียบนะเพราะว่าสมัยเด็กมันมี เอาผมต้องเป็นเด็กอ่ะผมเบบี้บูมอายุ66แล้วตอนเนี้ยเพราะนั้น เรื่องราชสีห์กับหนูได้เรียนมาทุกคนนะที่อายุเยอะๆเพราะนั้นก็นำมาเป็นอุทาหรณ์แต่ว่า ประเทศตอนนี้ติดบ่วง ดิ้นไม่หลุดแก้ไม่ได้ ตะเกียกตะกายอยู่นะ ไม่สามารถออกจากบ่วงได้ก็คือติด วงจรอุบาทของประเทศตัวเองมาตั้ง90 ปียังไม่มีหน่วยงานองค์กรสถาบันใดพาออกได้เลย ผม นะเป็นหนู อาสามาเป็นหนู กัดบ่วงพาราชสีห์ออกจากกับดักที่ตัวเองติดมาถึง90 ปีไม่มีใครพาออกได้ ผมจะพาออกนะไปสู่ทุ่งหญ้าใหม่ก็คือไปตั้งราชธานีใหม่นั่นเอง นะก็คือเราจะเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ นะ ไอ้ซอฟต์พาวเวอร์นี่ผมพูดมาตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าพอดีจังหวัดโลกมันมา เกิด ข่าวซอฟต์พาวเวอร์กันนะมาจากนักร้องนะ ก็เลยพูดกันทั้งบ้านทั้งเมืองไปเดี๋ยวจะหาว่าผมไปเลียนแบบตามกระแสไม่ใช่นะครับ คิดไว้ตั้งนานแล้วนะครับไอ้ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย ดังนั้นก็มาแจ้งให้ทราบไปเลยว่า ผมเป็นหนู เป็นคนเดียวทำงานคนเดียวเป็นไทยเงียบไม่เคยไปร่วมชุมนุมกับกลุ่มใดๆ นะฮะ มีรถแบบ2ที่ออกแบบไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะเอาไปเทียบกับรถแบบ1ได้เลย เพราะนั้นก็มา เป็นหนู กัดเชือกที่ราชสีห์ติดบ่วงอยู่นะ ราชสีห์ก็จะได้หลุดออกทันทีจากบ่วงที่ติดนั่นเองนะครับก็ ให้เห็นภาพง่ายๆอย่างนี้จะได้เข้าใจ เดี๋ยวสงสัยว่าเอ๊ะผมเป็นใครอย่างเงี้ยนะฮะก็แจ้งให้ทราบว่าเป็นคนแรงงานนะฮะ แล้วก็เป็นไทยเงียบไม่เคยไปร่วมชุมนุมใดๆเลยนะครับ แล้วก็ทำงานคนเดียวนะฮะ นะแล้วก็มานำเสนอทำเป็นคลิป เหลือแต่ ทำอย่างไรประชาชนที่รู้จักทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วก็มาสมัคร กันนะสมัครเป็น4ภูมิพลนะครับ แต่ก่อนจะสมัครภูมิพลต้อง ไปทำตามเจ้าบ้านอ่ะซึ่งจะต้อง จัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจขึ้นก่อน นะ เมื่อจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจแล้วนั่นแหละครับมันจึงจะ มีฤทธิ์มีเดชเหมือนกับเป็นการจัดตั้งพรรคการเมืองนะเป็นพรรคการเมืองใหญ่ที่มีเสียงสมบูรณ์ครบถ้วนเลยเหลือแต่ออกคำสั่งประเทศก็จะเป็นไปตามนั้นนะเท่านั้นเองทีนี้ เรายังไม่ action อะไรทำกันเลยเพราะนั้นก็ ดูคลิปผมก่อนเพื่อเกิดปัญญาเป็นระดับโสดาบันธรรมาธิปไตยเมื่อเป็นปัญญาโสดาบันธรรมาธิปไตยแล้วส่งใบแสดงเจตจำนงมาครับ ใบแสดงเจตจำนงนั่นแหละครับมันคือฤทธิ์คือเดชคือคำสั่งนั่นเอง มันจะทำให้เกิดฤทธิ์เกิดเดชเกิดผลตามมาที่ท่านจะได้รับประโยชน์อย่างสูงสุด ตามที่ผมได้ออกแบบไว้ก็คือ ท่านใช้บัตรประชาชนนะ กับใบแสดงเจตจำนง เป็นคำสั่งอยู่ในใบแสดงเจตจำนงแล้ว สั่งมา40ล้านเสียงเท่านั้น นะครับ ประเทศก็จะ หลุดออกจาก วงจรอุบาทนั่นเองนะครับหลุดออกจากวงจรอุบาท หลุดอย่างไรไปดูรายละเอียดก็จะเห็นนะครับเอาละผมเกริ่นไว้เท่านี้ที่เหลือขอเชิญเข้าดูคลิปอื่นๆเป็นตอนไปเพื่อเกิดปัญญาในระดับโสดาบันธรรมาธิปไตยเพื่อแก้ปัญหาของประเทศชาติและแก้ปัญหาของตัวท่านเองด้วยว่า ทำอย่างไรจะออกจาก หนี้ครัวเรือนออกจากกับดักความจนนี้ ไปเป็นประชาชนที่มีทุนสำรองคนละ12ล้านบาท ซึ่ง รออยู่อะความมั่งคั่งนี้รออยู่เหลือแต่นั่งดูคลิปนั่นเอง ขอเชิญเข้าดูคลิปผมทำเหมือนการทำหากิน ซึ่งปกติเราทำงาน ทำหากินเช้าไปเย็นกลับเดือนหนึ่งถึงจะได้เงินเดือนแล้วเราก็กินแค่เดือนชนเดือนนั่นเองแล้วก็หมุนทุกเดือนหาทุกเดือน อย่างนี้เรียกว่าทาสนั่นเองเพราะนั้นจบ ได้แล้ววงจรนี้นะต่อไปท่าน ลงทุนเหมือนกัน ใช้เวลาเหมือนกันนะ โดยการนั่งดูคลิปง่ายๆสบายๆนะ สบายๆนะนั่งดูคลิปนะแบ่งเวลามาดูคลิปบ้างนะครับ เดือนหนึ่ง เหมือนกัน ดูวันละ2ชั่วโมงอ่ะเดือนหนึ่งนะ อย่างต่ำก็ ครึ่งเดือน2 อาทิตย์ ดูวันละ2 ชั่วโมง แล้วแต่ สติปัญญา <laughs> นะเพราะบางคนก็มีพื้นฐานอยู่แล้วฟังก็เข้าใจง่ายเร็วบางท่านไม่มีก็ต้องดูนานหน่อยนะ ก็คงเข้าใจนะที่ผมอธิบายอย่างนี้เอาละก็เชิญดูคลิปอื่นๆเป็นตอนไปเพื่อเกิดปัญญาระดับโสดาบันธรรมาธิปไตย นะแล้วก็มันเป็นการทำมาหากินเหมือนกันเพราะนั้นจง ลงไม้ลงมือทำอย่างจริงจังเพราะเป็นการทำมาหากินที่ทำให้ท่าน มีเงินทุน12 ล้านบาททำไว้ก่อนต้องใช้บัตรประชาชนมาทำเอาไว้ก่อน อาจจะได้จริงไม่ได้จริงนั่น เป็นเรื่องที่หลังแต่ทำเอาไว้ก่อนยังไงก็ต้องได้ของดี ไม่อะไรก็อะไรสักอย่างคุ้มในการที่จะทำต้องบอกว่าคุ้มนะเพราะฉะนั้น ขอเชิญทุกท่าน รีบด่วนนะให้มันก่อน 24 มิถุนาได้ไหมทันไหมถ้าไม่ทัน 24 ตุลาหวังว่าจะได้ 24 ตุลาน่าจะเป็นไปได้มากกว่าเอาละผมขอจบเพียงเท่านี้ในการเกริ่นนำครั้งแรกครับสวัสดีครับ